เขาถูกสั่งตัดท่อออกตอนที่ไปวิ่งงานที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เปลี่ยนแนวใหม่ครับชุดวนตัดออกหมดเลย มาใส่ท่อ โอ้อยู่เลยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยครับ <laughs> เรียบร้อยเลย ปลายท่อขนาด4 นิ้วครับชี้โดขึ้นด้าน เสาท้ายกระบะ ถอยลงหลุมพอดี โอ้ ยกล้อเลยครับ ยกล้อเลย โอ้โห <laughs> สุดโหดเลย เบียร์น้อย งานนี้ถึงกับยกล้อครับ สุดยอดเลยเสียเบียร์งานนี้ถึงกับยกล้อ
อีกแล้ว
<laughs> ฮะ
ยอดอีกแล้ว
<laughs>
ไอ้ว่าขับรถไถเดียว
โมโห เสียเบียร์ ถ้าขึ้นเองได้ให้3 ขวด <laughs> อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ ดิ้นให้ตายก็ไม่ขึ้นแล้วครับแบบนี้ครับเสียเบียร์ ลงทั้ง2 ล้อเลยครับ จังหวะถอย หักมุมพอดีครับ จังหวะหักเลี้ยวก็เข้าทางตรงนี่ลงเลยครับ อยู่เลย
10 ขวดก็บ่เอา
ฮะ
10 ขวดก็บ่เอาขึ้นบ่ได้แท้
<laughs> ขึ้นเองไม่ได้แน่นอนเสียเบียร์บอก ไม่ใช่เป็นเพราะท่อใหม่ป่ะนี่
ฮะ
เป็นเพราะท่อใหม่หรือมั้งรถไม่แรงเนี่ย ปกตินะครับคันนี้นี่หูแตกครับ
รถแห้งกันเด้อ รถแห้ง บอลรถนี่แม่รถไถนี่แม่ก็ว่าจะรถไถ
ดูลงมิดเลย มิดล้อเลยครับ
พ่อนี่อยู่ไหนว่าอยู่ไหนอยู่หรอพ่อ
มาแล้วโซ่มาแล้ว รถไถคูโบต้า MU 5702ครับ จะทำการดึง ดูว่าจะขึ้นหรือเปล่า ไม่ขึ้น เอาไปลองดีดเบิ้งเบียร์
ป๋าถอยมาป๋า
ลองดีดดากเบิ้ง
ถอยมาถอยมา ถอยมา รถไถไปยังบ่แห้ง
บ่แห้งเลยดิ รถไถนะครับกำลังไม่มีเลย ป๋ามาทางหลังแดดออกมาทางหลัง ดีได้อยู่เนาะ
โอ้ยน่าเสียดี เอาลองดินมั้ง
จังหวะได้อยู่เนี่ย เราเข่าตรงๆเลย
ลุงจ่อยไปซื้อน้ำมันหรอวะ มาดีดมาดีดอันนี้
ท่าสวยเหลือเกิน
เอาขาลงก่อนมาขาลงมา เก๊กเก๊ก เก๊ก เก๊ก
เตรียมตัวดีดครับ ป๋าเบรกไว้ป๋าเบรกไว้เบรกไว้ เอา โอ้มันสุดก่อนเดี๋ยวลงก่อนลงก่อน ปาเข้ามาอีก ปาเข้าไปอีก เอา โอ้ขยับไปแล้ววาง โอ้ ยังครับยังครับ เกือบแล้วครับเกือบแล้ว พอเอายก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปนะครับ เอาไหมเอาไหมอีกรอบนึง ปาเข้าไปอีก เดี๋ยว <laughs> ปาเข้าไปที่เดิมมาแล้ว เอาดันเลยดันเลย เอาไป โอ้ รถไถไม่มีแรงเลยเดี๋ยว ป๋าถอย วางก่อนวางก่อน วางก่อนวางก่อน เอาป๋าเข้ามาเข้ามาใกล้ๆ เอาลงตามป๋า พอแห้งโพดถอยอีก ถอย อีกถอยอีก อีกไง พอ เดี๋ยว <laughs> วางก่อนวางก่อน โอ้หนักมากติดดินติดดิน เดี๋ยวให้ยกขึ้นก่อนเดี๋ยว ขึ้นแดนแต่
โอ้ยให้มันดำนิดหน่อยก่อนให้มันได้นิดหน่อยก่อนนะ
ฮะ <laughs> เจดินออกก่อนป๋าเจดินออกก่อน รถไถจำเป็น คนขับรถไถจำเป็น งานนี้ทุลักทุเลหน่อย พอ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไปลากเลยไปลากเลยไปลากข้างหน้า
ชนมาครับชน มาครับไปละ
<laughs> เอา เบียร์เดี๋ยวรอลากรอลากเดี๋ยวให้ป๋ามาลากข้างหน้า คนขับรถไถไม่อยู่ คนขับรถไถจำเป็นครับ <laughs> ทุลักทุเลหน่อย ท้ายไม่เปิด เอาไหนสีดันซอยวะ สีดันซอยบ่ สีดันซอยตี เออเอามากันนะ เกินแท้ตัวป๋า <laughs> เอาละครับ เอาไป โอ้ขึ้นแล้วครับ รถจะพังสิครับแบบนี้ รถไถก็ไม่มีแรง คนขับก็จำเป็น โอ้โห เสียเบียร์ ติดหนักๆแบบนี้ผมคิดถึงท่อเดิมเขาเหลือเกินครับ